สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำเส้นตัดด้านนอกและด้านในรูปนะครับ แล้วก็การลบเส้นที่ไม่ต้องการออกจากภาพนะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่มีด้านในที่เป็นพื้นขาวที่เราต้องตัดออกด้วยนะครับ ก็มาที่เครื่องมือวาดเส้นนะครับ ที่เป็นรูปผีเสื้อ แล้วก็เลือกพื้นที่วาดเส้นนะครับทำการลากคลุมรูปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับทำให้เหลืองนะครับ โดยการเพิ่มคำว่าขีดแบ่งนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเพิ่มเยอะหน่อยนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางทีปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเส้นมันไม่คมนะครับ ก็อันนี้ผมจะเอาประมาณสักสมมติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเลือกว่าเส้นขอบรอบนอกไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องตัดด้านในด้วยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกคำว่าวาดเส้นนะครับ พอเลือกวาดเส้นเนี่ย ลองดึงรูปออกไปดู ก็จะเห็นว่ามีเส้นข้างในที่มันยังเต็มๆเยอะๆอยู่เลยนะครับ ก็คือเราต้องลบออกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเหลือช่องที่เป็นที่จะต้องตัดนะครับ ก็คือด้านในทั้งสองช่องนะครับ เราต้องลบออกนะครับ โดยการคลิกขวาที่เส้นที่เราทำมานะครับ แล้วเลือกคำว่าปล่อยเส้นพาร์ทผสมนะครับ สังเกตว่า layer ที่อยู่ด้านในนี้ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปลบในส่วนด้านในได้ ก็ถ้าเราไม่เห็นเราก็กดซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่เส้นแล้วก็กดเอ่อ backspace ได้เลยนะครับ ที่แป้นนะครับ ก็คือลบได้เลยนะครับ เราก็ค่อยๆลบไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่เราไม่ต้องการให้เครื่องมันตัดนะครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆตัดไปเรื่อยนะครับ ก็คือค่อยๆลบเส้นที่ไม่ออก เอ่อ ไม่ต้องการออกไปนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเล็กเราก็กดซูมเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลบผิดไปลบเส้นที่เราต้องตัดด้วยเราก็ย้อนกลับนะครับ แต่ว่าต้องย้อนกลับตรงนั้นเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไปไกลเกินไปเดี๋ยวเราจะแก้ไขยาวนะครับ ก็คือผิดตรงไหนก็คือรีบย้อนเลยนะครับ คือบางทีมันเล็กๆมากเงี้ย คือเราก็ต้องกดซูมเข้าไปแล้วก็เข้าไปลบจุด เพราะไม่งั้นเครื่องตัดก็จะตัดด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นเล็กๆนะครับรูปนี้ก็ถือว่าเป็นรูปยากนิดนึงนะครับ ส่วนบางรูปอาจจะไม่ต้องลบเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่รูปภาพนั้นๆนะครับ ว่าเอ่อยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ ถ้าเราไม่ทราบว่ามันหมดหรือยังเราก็ลากคลุมงี้ครับ เราจะเห็นว่าเผื่อมีอะไรที่มัน ยังที่ต้องลบอยู่นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับอ่ะอีกตรงหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอารูปเข้ามาใส่ แต่นี้เราย้อนไม่ได้นะ เราต้องดึงมาแล้วก็มาจัดวางเองครับผม ก็ไล่ให้มัน ตรงกับรูปสำหรับเส้นนะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การทำ เส้นตัด ทั้งด้านนอกและด้านในรูปนะครับ ถ้าเราต้องการใส่ offset ก็แค่กด offset ที่ตัวเส้นที่เราทำแล้วก็ ให้เป็นขอบขาวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำการตัดเส้น ด้านนอกและด้านในของรูปนะครับ แล้วก็การลบ รายละเอียดที่เราไม่ต้องการออกนะครับ คลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ